ดังนั้นพวกวิปลาสคือพวก ปรุงแต่งจินตนาการมากจิตไม่เกาะอยู่กับกาย นะ พุทธเจ้าจึงสอนกายคตาสติเอาจิตกลับมาที่กายให้เป็นประจำสม่ำเสมอ สังเกตต่อไป แค่โยมนั่งรู้ลมหายใจ จิตไม่ยอมอยู่โยมก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามา เวลาร่างกายหลับใจไปต่อไหม ไปต่อไปคิดไปนึกก็ฝันไป เวลาร่างกายป่วย ใจโยมยังคิดต่อไหม ยังคิด คิดเคลื่อนไปเคลื่อนมาเรื่อยๆแล้วถ้าร่างกายโยมตายโยมคิดว่าใจมันยังเคลื่อนต่อไหม เคลื่อนไม่เหลือหรอก เพราะเรายังไม่ได้ รู้อุบายในการปล่อยวางใจ แล้วเราจะไม่ยึดใจต่อได้ยังไง ดังนั้นใจไปตรงไหนก่อนตาย พุทธเจ้าจึงบอกสัตว์จะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้น อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี ตรัสไว้ชัดเจนมาก นั้นในพระสูตรเหล่านี้ที่ตรัสเกี่ยวกับการทำงานของขันธ์ห้า จะทำให้เราเข้าใจเลยว่า ชาติหน้ามีแน่นอน เมื่อกายสัพเพทาแปลว่ากายนี้แตกทำลาย นะ ใจเรายังยึดอยู่ใจไปคิดอะไร สัตว์จะได้อัตภาพไปตามนั้นเพราะขณะที่เรานึกคิดอะไรก็ตามพระองค์ตรัสว่านั้นคือภพ ภพแปลว่าที่ตั้งของใจ พระองค์ตรัสว่าภพเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชเนี่ยปลิวตกลงไปบนผืนนา ชื่อว่ามีภพ และงอกขึ้นมาเรียกว่าชาติ แต่นั้นภพชาติแยกอย่างนี้นะ การที่เราคิดว่าร่างกายตายแล้วไปได้ร่างกายใหม่เป็นเทวดาเป็นคนต่อไปเป็นสุนัขเป็นอะไรเนี่ย ถูกเหมือนกันแต่ถูกไม่หมด ขณะที่นั่งอยู่นี้ใจเคลื่อนออกไปคิดเรื่องอะไรตรงนั้นเป็นภพแล้ว ภพคือที่ตั้งของจิตหรือวิญญาณ หรือใจ ใจหรือจิตเราไปรู้อะไรตรงนั้นเป็นภพ นี่คือภพที่ถูกต้อง นะ เป็นการ ลงรายละเอียดทุกขณะที่ใจไปตั้งนั่นคือภพ และถ้าใจนั้นรู้อารมณ์นั้นต่อไปเรียกว่าชาติ ชาติคือการเจริญงอกงามไพบูลย์หรือจิตกำลังผูกติดกับอารมณ์นั้นเพราะอำนาจของความเพลิน นะ และจะจบด้วยชรามรณะ ไม่มีใครคิดอดีตตลอดไม่มีใครสุขทั้งวัน นะสุขมาแล้วก็ดับทุกข์มาแล้วก็ดับคิดมาแล้วก็ดับ เกิดแล้วตั้งอยู่แล้วจะดับแตกสลายหมด นี้เป็นสัจจะความจริงที่มีในทุกคนที่นั่งในห้องนี้ ดังนั้นถ้าโยมฟังแล้วเข้าใจตรงเนี้ยอย่างน้อยหนึ่งโยมชัดแล้วว่าชาติหน้ามีแน่นอน เพราะ กายเป็นแค่ส่วนหนึ่งในห้าส่วนที่เรายึดพอกายพังอีกสี่ส่วนยังเหลือ และเรายึดใจเป็นหลักเมื่อใจไปตั้งอยู่ตรงไหนต่อเราก็ได้อัตภาพใหม่ต่อไปแน่นอน ไม่ได้หายไปไหน ความยึดยังไม่ได้หมด เพราะการจะหมดความยึดได้ต้องรู้จักนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากสิ่งเหล่านี้ตามที่เป็นจริง แต่เมื่อเราไม่ได้ รู้นิสรณะ หรือรู้แล้วยังไม่ได้ฝึก ให้หลุด มันก็ยังหลุดไม่ได้ นะ นี่แหละ ตัวที่พาไปเกิดใหม่คือใจของเรา นะ นั้นใจของเราที่ไปรับรู้อารมณ์เนี่ย พระองค์เรียกภวะตัณหา ตัณหาคือความอยากในการสร้างภพ นะใจไปรับรู้ไปรับรู้ไปรับรู้ตลอดเลย นั้นเมื่อใจไปรับรู้อารมณ์ใดแล้วพระองค์จึงให้เรารีบละนันทิละความเพลิน อย่าปล่อยให้จิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน รีบละให้เร็ว แล้วตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติเอาจิตมาตั้งไว้ที่กาย การเอาจิตมาตั้งไว้ที่กายพูดได้หลายอย่างพูดว่ากายคตาสติก็ได้ พูดว่าอินทรีย์สังวรก็ได้ นะ พูดว่าการละความเพลินก็ได้แล้วเอาใจมาตั้งไว้ที่นี้ พระองค์อุปมาหลายอย่างเปรียบเหมือนเต่าหดหัวแขนขาไว้ในกระดองฉันใดภิกขุพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดองคืออารมณ์การภาวนาฉันนั้นมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ นะ หรือพระองค์เปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลัก นะ แล้วบุรุษจับสัตว์หกชนิด นะมาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง จับงูจับจระเข้จับนกจับสุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง มาผูกแล้วก็ปล่อยสัตว์นั้นไป สัตว์ทั้งหกก็จะยื้อยุดฉุดกันไปเข้าที่หากินที่อาศัยของตน งูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงจะไปป่า ในที่สุดมันจะหมดแรงแล้วก็จะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก นะ นี่คืออินทรีย์สังวรนี่คือกายคตาสติ เอาจิตอยู่กับกายปรงให้อบรมให้มาก กระทำให้มาก กระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไปกระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดี ทำให้มากเจริญให้มากเอาใจตั้งอยู่กับกาย การเอาใจตั้งอยู่กับกายแค่นี้โยมได้ถึงนิพพานเลย ผู้เจ้าตรัสไว้ในพระสูตรที่ตรัสว่า กายคตาสติ อันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายโยมต้องได้อมตะ อมตะเป็นหนึ่งในชื่อแทนนิพพาน ชื่อแทนนิพพานมีสามสิบกว่าชื่อ อสังขตะก็ได้อมตะก็ได้ นะ ทีปะคือทำอันเป็นเกาะก็ได้สรณะก็ได้ นะ นั้นแค่เอาจิตตั้งอยู่กับกาย ได้นิพพานแน่นอน นะ ผู้เจ้าบอกผู้เข้าไปหาย่อมไม่หลุดพ้นผู้ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้น การที่เราเนี่ยเอาจิตอยู่กับลมหายใจ แล้วจิตไม่เข้าไปหาอารมณ์เนี่ยผู้ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้น เราจะหลุดพ้นแต่ถ้าจิตเราเนี่ยเข้าไปหาอารมณ์ จะไม่หลุดพ้นเพราะนั่นคือมันกำลังสร้างภพ กำลังสร้างการเกิดภวตัณหา เป็นตัว ยึดโยงทำให้เราได้ภพต่อไปเรื่อยๆที่ไม่รู้จบ นะ นั้นถ้าได้การเกิดจะได้การตาย และถ้าได้การตายนะ แล้วยังมีตัณหาต่อไปการเกิดแก่เจ็บตายก็จะมีเรื่อยๆและการเกิดใหม่ไม่ได้สบายเป็นมนุษย์อย่างนี้ การเกิดใหม่ส่วนใหญ่สัตว์จะอยู่ในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเสียส่วนมาก อัตภาพมนุษย์นี้ได้ยากมาก นานๆได้ที ผู้เจ้าบอกนาน ขนาดไหนคือนานเท่ากับการเกิดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะสักครั้งหนึ่ง ถ้าโยมยังไม่แตะโสดาบันหรือสร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบัน หลังจากพวกเราตายแล้วจะได้เป็นมนุษย์อีกทีเมื่อผู้เจ้าองค์หน้าเกิด นี่คือความยากสามสิ่งที่เสมอกันที่ผู้เจ้าบอก การเกิดของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ นะการได้อัตภาพเป็นมนุษย์การที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก ทรงอุปมาเปรียบเหมือนเต่าตาบอดที่เจอแอกไม้ไผ่ ที่ถูกทิ้งไปในน้ำที่ท่วมทั้งผืนโลก พระองค์บอกโลกใบนี้มีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันหมด บุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้น ลมก็พัดแอกไม้ไผ่นี้ไปทางทิศเหนือใต้ออกตกในน้ำมีเต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง พระองค์ถามสาวกว่าเป็นการง่ายไหม ที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งจะเจอแอกไม้ไผ่นี้ แล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียว ในแอกนั้นสาวกบอกยากมากบอกนั่นแหละความยากของสามสิ่ง การได้อัตภาพเป็นมนุษย์ นะ การเกิดของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะการที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก มาจึงบอกว่าถ้าโยมตายแล้ว ถ้าไม่ได้อริยบุคคลโยมจะเกิดอีกทีเมื่อผู้เจ้าองค์หน้าเกิด และผู้เจ้าก็พยากรณ์ไว้แล้วว่าผู้เจ้าองค์หน้าเกิดก็คือเมื่อมนุษย์อายุ แปดหมื่น ปีครั้งหนึ่ง อีกนานมากเลยอีกหลายกัป กัปหนึ่งก็คือระบบของโลกธาตุเนี่ยดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ย เกิดมาแล้วล่มสลายทั้งหมดพังพินาศหมด แล้วก็เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหนึ่งวงรอบเนี่ยหนึ่งกัปนานมาก นะ ความนานขนาดนี้ถ้าโยมไปเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหม ไม่ต้องไปอบาย ก็ดีอยู่แต่ไม่สามารถเลือกได้ตรงนี้ คนที่เป็นปุถุชนเนี่ยคติจะเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศ พระองค์บอกบางคราวก็เอาโคนลงบางคราวก็เอาท่ามกลางบางคราวก็เอาปลายลง แต่ส่วนใหญ่คือจะลงข้างล่าง ดังนั้นคติของพวกเราจะอยู่ในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเสียส่วนมาก นานๆหลุดไปเป็นเทวดา ตายจากเทวดาก็ลงมาข้างล่างนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย หลุดไปเป็นเทวดาเป็นอย่างนี้ไปมาจนทั้งนานๆถึงจะได้มนุษย์สักครั้งหนึ่งมนุษย์นี้เกิดยาก นะ นี่คือวงรอบของการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ที่ผู้เจ้าเราได้ตรัสอธิบายไว้ซึ่งผู้เจ้าเรา พูดผิดไม่ได้นะเน้นย้ำอีกทีว่าท่านพูดผิดไม่ได้ นะ นั้นเราในฐานะที่เราเป็นสาวก อุบาสกสาวกอุบาสิกาสาวกภิกขุสาวกภิกขุณีสาวก นะ เราถึงต้องมาเงี่ยโสตลงสดับว่าผู้เจ้าพูดอะไรไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว เราจะได้เดินตามอย่างถูกต้อง เราจะได้เลือกบูชาได้ถูกต้อง เราจะได้เลือกกระทำได้ถูกต้อง นะ ในเมื่อเดรัจฉานวิชาขวางกั้นมรรคผลเราก็เลิกซะจบแล้วง่าย ไม่มีอะไรผิด นะละเลิกได้ ระบบความผิดนี้ไม่มีอาบัติ นะ เพียงแต่ละทิ้งทิฏฐิเหล่านี้ไปเสีย ก็พ้นแล้ว ไม่ต้องสนใจไม่เชื่อ วันนี้โยมบูชาไฟ พอโยมมาฟังตรงนี้เสร็จ โยมกลับไปบ้านโยมเลิกบูชาไฟโยนทิ้ง จบละ ชฎิลสามพี่น้องบูชาไฟมา อายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ปี เจอผู้เจ้าเทศให้ฟัง บอกไม่มีประโยชน์ นะ ให้มาสนใจอายตนะของเธอตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละเป็นของร้อน นะ ตรัสอธิบายเรื่อง อนัตตลักขณสูตรนะ จนกระทั่งชฎิลสามพี่น้องบรรลุธรรมเป็นอรหันต์ นะเลิกบูชาไฟไม่สนใจโยนทิ้งหมด แค่เทศครั้งเดียวพอเป็นโสดาบันก็ ทิ้งบริขารตัวเองหมดเลยความเชื่อเก่าๆที่ตัวเองเคยยึดถือโยนทิ้งหมด นี่คือความหยั่งลงมั่นในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว ที่เรียกว่าตถาคเตเอกันตคโตอภิปัสสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว นั้นบ้านชาวพุทธจริงๆแล้วจะต้องไม่มีศาลพระพรหมพระภูมิศาลเทพเจ้าที่เจ้าทาง ไม่มี ถูกแบ่งปันศรัทธาไม่ได้ นั้นใครยังมีอยู่เนี่ยเรียกว่ากำลังถูกแบ่งปันศรัทธาไป นะ ไม่หนึ่งเดียวกับพระพุทธเจ้า นะ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิด มาตั้งแต่เด็กเราถูกปลูกฝังความเชื่อไป แต่เราจะเชื่อใครล่ะ โยมจะเชื่อตัวเอง เชื่อผู้ที่ต่ำกว่าผู้เจ้าผู้รู้ทั้งหลายในโลกสอนมา หรือเชื่อพระพุทธเจ้าเพราะพระเจ้าท่านยกว่าท่านคือคนเดียวในโลก ที่รู้จริง เป็นสัพพัญญู นะ นั้นมันก็มีสามความเห็น นะจะเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อผู้รู้ทั้งหลายปู่ย่าตายายด็อกเตอร์ทั้งหลาย สมณพราหมณ์ทั้งหลายหรือโยมเชื่อตัวเองปรุงแต่งเอง นะ โยมก็ต้องเลือกเอาชีวิตโยมจะเดินตามใครใช่ไหม พุทธเจ้าไม่ได้บังคับศรัทธา นะศรัทธาใครก็ได้โยมจะศรัทธาอะไรศรัทธาไปไม่เป็นไร แต่ถ้าโยมบอกว่าโยมศรัทธาพระพุทธเจ้าศรัทธาพระเจ้าจริงๆต้องแบบนี้ นั้นอาตมามาบอกว่าศรัทธาที่แท้จริงที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ นะ คือโสดาบันเนี่ยจะต้องศรัทธายังไงคือต้องเป๊ะอย่างนี้เลย ถูกแบ่งปันศรัทธาไม่ได้ ศรัทธาตรงนี้ยังมีแม้แต่เทวดา ที่กำลังจะตายลงมา เขาปรารถนาข้อที่สามเลยว่า อย่าให้ศรัทธาเขาเนี่ย ถูกสมณะ พราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกชักจูงออกไปได้นะ ก่อนตายเทวดาจะปรารถนาสามอย่าง นะ เวลาเทวดาจะตายจะมีอาการห้าอย่าง นะ ผิวพรรณจะเศร้าหมองเสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองดอกไม้จะเหี่ยวเฉาเหงื่อจะไหลออกจากรักแร้เทวดาจะไม่ยินดีในที่ประอาจของตน เทวดาคนอื่นรู้แล้วว่าเทวดาคนนี้กำลังจะตาย ก็จะเข้ามาปลอบใจ ผู้เจ้าเล่าให้กับภิกขุทั้งหลายฟัง นะ เข้ามาปลอบใจแล้วก็ บอกว่าขอให้ท่านได้ลาภ ขอให้ท่านไปสู่สุคติขอให้ท่านได้ลาภขอให้ท่านตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้ว นะ สามข้อ ภิกขุก็เลยถามพระศาสดาว่า อะไร คือสุคติของเทวดาเทวดามันก็ดีแล้วนะ ผู้เจ้าตรัสว่ายังไง การได้มาเกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา เทวดาปรารถนาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ นี่คือสุคติของเขาไอ้มนุษย์เนี่ยอยากไปเกิดเป็นเทวดา มันกลับกันเห็นไหมมันไม่พอใจในสภาพที่ตนเองเป็นอยู่ นะ แสดงว่าเทวดาก็ต้องมีความทุกข์ของเทวดาเช่นกัน นะ ข้อที่สองสาวกถามว่าอะไรคือส่วนแห่งการได้ลาภ พระศาสดาบอกว่า เขาจะปรารถนาว่าขอให้เขาเนี่ยได้มีศรัทธาในคำสอนของตถาคตอันประกาศไว้ดีแล้ว นี่คือส่วนแห่งการได้ลาภ และข้อที่สาม คือเขาปรารถนาว่าให้ลาภที่เขาได้แล้วเนี่ยประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดี คืออย่าให้สมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกชักจูงศรัทธาเขาออกไปจากพระพุทธเจ้าได้ แต่โยมดูว่าส่วนใหญ่ทั่วประเทศเลย หลายวัดมากในวัดของเรามีเทพนะสารพัดเทพเลย นะ มากมายมหาศาล นะมีศาลเจ้ามีอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลย นะเทพมารพรหมดึงศรัทธาเราออกไปแล้ว ดึงจนกระทั่งเราช่วยกันสร้าง ดึงจนกระทั่งเราต้องเคารพบูชาทุกวันเป็นระเบียบวินัยเป๊ะเลย ดึงจนกระทั่งเราผ่านมันเนี่ยเราต้องสวัสดีครับสวัสดีครับนะยกมือไหว้เป็นระเบียบเหมือนกันทุกคนแล้วก็กลัวด้วยนะไม่ไหว้แล้วกลัว เดี๋ยวมันจะมาหักคอเดี๋ยวมันจะส่งผลให้เราเป็นโน่นเป็นนี่ เราเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งคือคิดว่ากรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล จะมีใครคอยแช่งชักหักกระดูกเราให้มันตายมีเหตุอาเพศภัยให้เราเจ็บป่วยนั่นโน่นนี่ไม่มีพระพระศาสดาของเราปฏิเสธไม่จริง สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามพระภูมิเจ้าที่เทวดามารพรหมหรือใครๆดลบันดาลให้เป็นผิดเข้าใจผิดเธอกำลังเข้าใจผิดมิจฉาทิฏฐิคือเข้าใจผิดนั่นเอง นะ ไม่มีอะไรดลบันดาลได้ น้ำศักดิ์สิทธิ์ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์กองไฟศักดิ์สิทธิ์ไม่มี นะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมถ้ามีจริงผู้เจ้าพูดผิด และผู้เจ้าพูดผิดไม่ได้ นะ ผู้เจ้าเราจะพูดผิดเหรอลืมไว้เลยว่าโอ้สัตว์โลกยังเป็นไปตามพระภูมิพระพรหม นะ นั้นสิ่งเหล่านี้ส่งไม่ส่งผลอะไรกับพวกเรา นะ พวกเราต้องยืนยันในคำสอนของศาสดาในเมื่อเรามีศาสดาเป็นสรณะ โยมต้องมั่นคงต้องเชื่อวัดไปเลยว่าไม่เป็นอะไร ใช่ไหมถ้าเราจะเป็นนั่นคือกรรมของเราที่เราเคยสร้างเคยกระทำไว้ นะ ที่ผู้เจ้าพูดไม่ผิดนั่นเอง และถ้าโยมเข้าใจระบบของกรรมอย่างถูกต้องคือตัวขันธ์ทั้งสี่ที่จิตหรือวิญญาณเข้าไปรับรู้ตั้งอาศัยกรรมคือภพคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชที่พระเจ้าอธิบาย โยมจะเข้าใจเลยว่า คนทั้งหลายที่กำลังแก้กรรมด้วยพิธีกรรมต่างๆนั้น เขากำลังเข้าใจผิด และเขาดึงมหาชน ให้เข้าสู่มิจฉาทิฏฐิ ทำความเสียหายต่อมหาชนจำนวนมากและตัวเขาเองก็ไม่พ้นอบายทุกขติวินิบาตนรกด้วยถ้าเขายังเชื่ออยู่ แต่ถ้าทุกคนมาสลัดความเชื่อเหล่านั้นถามว่า ทุกคนสลัดความเชื่อแล้วเชื่อใครเชื่อพระพุทธเจ้า ไม่ได้มาเชื่ออาจารย์คึกฤทธิ์หรือไม่ได้มาเชื่อภิกขุวัดนาป่าพง นะเชื่อข้อมูล สองพัน กว่าปีนี้ ที่กษัตริย์เรานะในแต่ละยุคทำกันมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่ห้าในยุครแปด นะ ทำกันมา ซึ่งอยู่ในพระไตรปิฎกแล้วเราดึงพระไตรปิฎกมาเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เพราะพระไตรปิฎกมีทั้งคำแต่งใหม่และคำพระพุทธเจ้าเราไม่เอาคำแต่งใหม่ขอศรัทธาพระเจ้าองค์เดียวได้ไหมขออยากจะฟังว่าพระเจ้าพูดอะไร เท่านั้นเอง นะ นั้นพอเราทราบอย่างนี้เราจะวางวางทุกอย่าง โยมลองเลยกลับไปเย็นนี้เลิกไหว้หมดทุกอย่าง พระพุทธเจ้าองค์เดียว นะ ศีลห้ารักษาให้ดี เจริญอานาปานสติเรื่อยๆถ้ากลัวว่ามันจะเป็นอะไรพระเจ้าบอกให้เอาจิตอยู่กับกายอันเนี้ยขลังสุด ไอ้เครื่องรางของขลังที่โยมห้อยเนี่ยช่วยอะไรไม่ได้เลยโยม ตามความเห็นพระเจ้านะ แต่ถ้า คนโน้นคนนี้บอกว่าช่วยได้นั่นคือความเห็นเขาเราไม่ว่า แต่ถ้าพระเจ้าตรัสช่วยไม่ได้ นะ ไม่ส่งผลอะไร แต่ถ้าโยมต้องการให้กายปลอดภัยพ้นจากอันตรายผู้เจ้าให้เอาจิตมาอยู่ที่กายกายคตาสติเจริญอานาปานสติซะ นี้เป็นที่หลบภัยจากมารคือความตาย หลบภัยจากเหตุเพศภัยทั้งหลาย และถ้าเราต้องการความเจริญเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีในชีวิต ทำยังไง ดวงดาวตัวเลข ส่งผลไหม ผู้เจ้าปฏิเสธไม่ส่งผล นะ เลิกดียามดีไม่ได้อยู่ที่เวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีไม่มี นะ อ่า ต้องไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงไหมไม่จำเป็นไม่ต้อง ความทุกข์ในชีวิตโยมจะหมดไปเยอะ นะออกจากบ้านเวลาเที่ยงไม่ได้เงาหัวไม่มีไม่เกี่ยว ตัดผมวันพุธไม่ได้ไม่มี นะอยากทำอะไรทำไป นะ พุทธเจ้าบอกสัตว์เหล่าใดประพฤติชอบในเวลาใด นะเวลานั้นชื่อว่าเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น ประพฤติชอบคืออะไรประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต กุศลกรรมบทสิบนั่นเอง โยมมีความตั้งเจตนาว่า เราจะรักษากุศลกรรมบทสิบไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหก ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียด ไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่มีมิจฉาทิฏฐิ นะไม่พยาบาทไม่มีมิจฉาทิฏฐิสิบอย่างนี้ ตั้งเจตนาขึ้นมาเวลาใดเวลานั้นคือฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น พระสูตรนี้ตรัสไว้ชัดเจนอยู่แล้ว นะ นี่คือฤกษ์ยามของศาสดาเรา ไม่เกี่ยวกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่ไปตรัสว่าเป็นตัวเลขดวงดาวนะเสาเล็งศุกร์เล็งพฤหัสอะไรไม่เกี่ยวเลยไม่ส่งผล ความเชื่อเหล่านี้ทิ้งได้ไหม แต่ผู้เจ้าบอกปุถุชนเขาจะทิ้งไม่ได้ เพราะ ทิฏฐิเหล่านี้เป็นของมีกำลังแก่เขาอันเขาละไม่ได้ผู้เจ้าตรัส กำลังตรงนี้เรียกว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์สังโยชน์อันมีในเบื้องต่ำห้าประการสังโยชน์แปลว่าเครื่องร้อยลัดเครื่องร้อยลัดสัตว์เนี่ยให้จมอยู่ในโลก ดังนั้นเราก็จะเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในโลกเนี่ยเดี๋ยวไปเป็นเทวดาบ้างมาเป็นสัตว์นรกบ้างไปเป็นมนุษย์บ้างวนไปวนมาหลุดออกไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้ร้อยลัดเราไว้ความเห็นทิฏฐิเหล่านี้ร้อยลัดเราไว้ดึงเราไว้ เพราะเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้า นะ ปัญหาคือตรงนี้นิดเดียวเองคือไม่เชื่อพระพุทธเจ้า นั้นแค่เราวางความเห็นคนอื่นเชื่อพระเจ้าเต็มร้อยจบเลยชีวิตง่าย โยมจะทำอะไรก็สะดวกขึ้นบ้านใหม่เปิดออฟฟิศใหม่ออกรถใหม่ก็ไม่ต้องไปเจิม ไม่ต้องไปดูเวลาดูฤกษ์อะไร นะฤกษ์สะดวกตั้งเจตนารักษาศีลห้ากุศลกรรมบทสิบทำเลยนั่นฤกษ์ดีแล้ว อยากให้บ้านเราเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ผู้เจ้าบอกให้ไปนั่งสมาธิ เจริญฌานหนึ่งสองสามสี่ ใครเจริญฌานหนึ่งสองสามสี่นั่งสมาธิณที่ใดผู้เจ้าบอกสถานที่นั้นเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ เจริญแน่นอน รุ่งเรืองแน่นอน อยากให้ร้านค้าเราค้าขายดีรุ่งเรือง เจริญสมาธิที่ร้านค้า นะเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์เดี๋ยวลูกค้ามาเอง สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม และกรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันคือสมาธิแปดระดับ ผู้เจ้าตรัสไว้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป ปฐมฌานทำยังไงแค่ละอกุศลให้ได้ อกุศลสามอย่างกามพยาบาทเบียดเบียน ยมละให้ได้รีบละรีบทิ้ง นะ แล้วมาตั้งจิตไว้ในกาย ลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งผู้เจ้าบอกภิกขุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ทำแค่นี้ นะเอาจิตมาตั้งไว้ในกาย จบแล้วทุกอย่าง ได้ทั้งฤกษ์ดียามดีขณะดีได้ทั้งอมตะธรรมนะ ได้ทั้งความเจริญรุ่งเรืองทุกอย่างจะตามมา หรือในพระสูตรที่พระองค์บอกว่า ใครตั้งจิตไว้ในกายหรือลมหายใจเนี่ยความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจแม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายทั่วทั้งทวีปเนี่ย ล้วนไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งหมด เช่นเดียวกัน ใครมาตั้งจิตไว้ในกายความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น การสร้างกุศลสร้างง่ายที่สุดเลยแค่ สำรวมอินทรีย์สำรวมใจเราอยู่กับกายรู้ลมหายใจเข้าออก ตามที่พระเจ้าตรัส พระองค์ยังเน้นย้ำว่าประโยชน์ของอานาปานสติ บอกภิกขุทั้งหลายเมื่อครั้งก่อนเรา ยังไม่ตรัสรู้เป็นโพธิสัตว์อยู่ ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของเราไม่ลำบากตาของเราไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน บอกภิกขุทั้งหลายถ้าเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบาก และจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละอันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี แค่เราเอาใจมารู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก คนที่ไม่เคยทำอย่าตั้งใจมากเกินไป พระศาสดา ตรัสอุปมาเหมือนการจับนกด้วยมือ บีบแรงไปนกตาย